มาแล้วจ้า วันนี้เป็นเมนูหมูกรอบค่ะ โดยใช้หมูกรอบนะคะ หมูสามชั้น ที่เราไหว้ตรุษจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ มันเหลือเราก็จะมาแปรรูปค่ะ อันดับแรกก็เอาหมูสามชั้นที่ต้มแล้วนะคะ มาจิ้ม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 ให้เป็นรูพุนๆนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งกลางค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย วันนี้จะใช้เทคนิคการทอดแบบว่าทอด หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ผ่าลงไปได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะเทน้ำส้มสายชูนะคะ ลงจานค่ะ และเราก็เอาด้านหนังนะคะ ลงไปแช่ แช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอามาซับกับกระดาษทิชชู่ของเราให้แห้งสนิทเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ อย่าทาเกลือมากนะคะ ถ้าทาเกลือมากหมูของเราก็จะเค็ม แต่ถ้าเค็มก็จะมีรสชาติที่อร่อยค่ะ อันนี้เป็นกระดาษรองค่ะ กระดาษรองสีน้ำตาลนะคะ เพื่อไม่ให้ หมูกรอบของเรานะคะ ไปติดก้นกระทะค่ะ จะบอกว่ากระดาษรองอันนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ ไม่ติดเลยค่ะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปนะคะ ปรับที่อุณหภูมิ สองร้อย องศา ใช้เวลาครั้งแรก ยี่สิบ นาทีค่ะ รอเวลาค่ะ พอได้ไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ และเราก็กลับอีก กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกกลับให้หนังหมูนะคะ ได้รับความร้อนทั่วถึง แล้วก็เข้าไปอบ สองร้อย องศา ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เปิดออกมาแล้วกรอบมากเลยค่ะ แล้วก็มันรีดน้ำมันออกมานะคะ เยอะมากเลย เสร็จแล้วเราก็ตักออกค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกระดาษรองค่ะ ไม่ติดกระทะจริงๆเลยค่ะ คือแบบว่าใช้ดีมากนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะมาฟังเสียงกันค่ะ เสียงกรอบมาก ทีนี้เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆนะคะ แล้วเราก็จะไปประกอบ เมนูอะไรนะคะ ทำอาหารเมนูอะไรก็ได้เลย หรือจะกินเล่นก็ได้ กินกับน้ำจิ้มนะคะ ก็ลงตัวสุดๆเลยนะคะ เสียงกรอบคือกรอบมากจริงๆ ถ้าใครมีหมูสามชั้นนะคะ ที่เหลือจากตรุษจีนนะคะ ก็สามารถนำมาทำหมูกรอบเก็บไว้ได้เลยนะคะ